สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ แปด วิธีแก้เคล็ดดวงตก ทำแล้วรับรองว่าดี และเฮง เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เชื่อได้ว่าท่านผู้ฟังหลายท่านคงจะเคยพบกับเหตุการณ์เหล่านี้ โดนขัดแข้งขัดขา เลื่อยขาเก้าอี้ ช่วยเขาแล้วเราซวย เจ็บนั่น ป่วยนี่ มีปัญหาไม่คาดคิด และไม่มีเค้าลางจะเกิด หากใครที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์เหล่านี้ บอกได้เลยว่าท่านกำลังดวงตกค่ะ วันนี้มีวิธีแก้เคล็ดง่ายๆ เวลาที่รู้สึกว่าเรากำลังดวงตก ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าดวงตกอยู่ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ และลองนำไปทำกันเลย รับรองว่าดีและเฮงแน่นอนค่ะ สำหรับ แปด วิธีแก้เคล็ดดวงตก มีดังต่อไปนี้ ถือศีลห้า ง่ายๆเลยค่ะ พยายามรักษาศีลห้าและปฏิบัติตามให้ได้เป็นประจำ ทำแต่สิ่งที่ดี ละเว้นจากความชั่ว รวมถึงอบายมุขทั้งหลาย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีสติอยู่กับตัวเสมอ นอกจากจะเป็นการสร้างบุญ สร้างกุศล และทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้ว ยังเป็นการฝึกให้ตัวเองมีวินัยอีกด้วยนะคะ ถือศีลแปด หากสามารถรักษาศีลห้าได้แล้ว ลองอัพเลเวลของตัวเองมารักษาศีลแปดกันดูนะคะ อาจจะยากกว่า แต่หากคุณสามารถทำได้เป็นประจำ รับรองว่าอานิสงส์ผลบุญเหล่านี้จะส่งผลให้คุณได้พบเจอแต่เรื่องดีๆแน่นอน กินเจ หรือมังสวิรัติ หาโอกาสกินเจ เพื่อเป็นการลดละจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โดยสามารถเลือกทานได้ตามความสะดวก อาจจะอาทิตย์ละสามวันหรือเจ็ดวันได้หมดเลยค่ะ หรือหากใครไม่สะดวกจริงๆ จะเลือกทานมังสวิรัติแทนก็ได้นะคะ ขอแค่คุณมีความตั้งใจจริงที่จะสร้างบุญ สร้างกุศล นอกจากจะได้บุญแล้ว ยังจะเป็นการช่วยล้างสารพิษ และปรับสมดุลในร่างกายอีกด้วย เรียกได้ว่าหุ่นสวยรวยบุญกันไปเลย แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องเลือกทานแต่ของที่ดีมีประโยชน์ เราทานแล้วสบายใจและไม่อึดอัด ปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน ไม่ว่าจะปล่อยนก ปล่อยปลา เต่า หอย หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เช่น ปลาหน้าเขียง หากมีโอกาสแนะนำให้หมั่นไปทำนะคะ รับรองว่าสิ่งที่ติดขัดอยู่จะราบรื่น คล่องตัวขึ้นแน่นอน นอกจากนี้ การทำบุญกับสัตว์ เช่น การช่วยเหลือ การทำบุญบริจาคค่าอาหาร ค่ายารักษาพยาบาลแก่สัตว์ หรือแม้แต่การให้อาหารสัตว์ ก็นับว่าเป็นการทำบุญแก้เคล็ดทั้งนั้นค่ะ ทำบุญในรูปแบบต่างๆ หาเวลาไปทำบุญแล้วอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ ไม่ว่าจะถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหาร เลี้ยงเพล บริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ รวมถึงอาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรค ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ตามวัด เติมน้ำมันตะเกียง ปิดทองพระ หรือแม้แต่การทำบุญโดยการใช้แรงงาน ก็ช่วยเสริมดวง แก้เคล็ด และผ่อนเรื่องหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ ให้ทานแก่คนยากไร้ หรือคนที่ขาดแคลน พยายามช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนยากไร้ คนยากจน คนที่เดือดร้อนขาดแคลนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานสงเคราะห์ มูลนิธิเพื่อการกุศล โรงพยาบาล สถานที่ที่ประสบภัย สถานที่ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร หรือแม้แต่การหยอดเหรียญบริจาคตามตู้ต่างๆ ก็นับว่าเป็นการให้ทาน หาเวลาไปปฏิบัติธรรม อีกวิธีหนึ่งในการแก้เคล็ดง่ายๆ ก็คือไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมกันค่ะ หรือทำสมาธิ ลองปล่อยวางจากสิ่งต่างๆที่เผชิญมา แล้วฝึกจิตใจ ฝึกสมาธิดู รับรองว่าใครที่กำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆ หากได้ไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้ว สิ่งต่างๆจะดีขึ้นอย่างแน่นอน และสำหรับวิธีสุดท้ายที่จะแนะนำในวันนี้คือ ไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ วิธีสุดท้ายนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละคนเลยค่ะ ลองไปไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพนับถือกันได้เลย ไม่ว่าจะพระประธานองค์ใหญ่ พระแม่กวนอิม พระพิฆเนศ พระยานาค พญาครุฑ หรืออื่นๆได้หมดเลยค่ะ ลองขอพรกับท่านดู อย่างไรก็ลองเลือกวิธีแก้เคล็ดที่ได้นำมาฝากในวันนี้นะคะ ลองนำปรับไปใช้ดูตามความสะดวกและเหมาะสมของท่านของแต่ละบุคคลเลยค่ะ ย้ำว่าอย่าลืมหมั่นทำบุญกรวดน้ำ ขอขมากรรม และอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งเทพที่ปกปักรักษา ขอให้ท่านปกป้องคุ้มครอง ขอให้ท่านช่วยขจัดสิ่งร้ายๆให้หมดไป ขอให้มีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆและมีประโยชน์ รับรองว่าเรื่องร้ายๆต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่จะค่อยๆดีขึ้น ราบรื่นขึ้น และมีความเฮงอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ